สวัสดีครับ ppd channel วันนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของผมเหมือนกันนะครับ เพราะว่า mouse จาก endgamegear ครับ xm2 Wireless นะครับได้เปิดให้ Pre-order แล้วนะครับ แล้วก็ตามข้อมูลนะครับน่าจะไม่ใช่ข่าวของ April Fool Day นะครับ เพราะว่ามีการให้ Pre-order นะครับ แล้วก็ผมได้สอบถามไปทางตัวแทนจำหน่ายของไทยครับเพจเทอร์เทียมนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ endgamegear ของไทยนะครับเขาบอกว่าวันนี้ครับวันที่ 1 เมษายนเนี่ยเขาจะเปิดให้ Pre-order mouse ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,990 บาทครับแล้วก็จะส่งได้ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ เรามาดูความสามารถคร่าวๆของ mouse ตัวนี้กันนะครับ ต้องบอกว่าผมเฝ้ารอ mouse endgamegear ไร้สายเหมือนกันนะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งครับคือของ HyperX นะครับ Pulsefire Haste เนี่ยที่ผมรอเวอร์ชันไร้สายนะครับ แล้วก็รอเข้าไทยเหมือนกัน เพราะว่า mouse 2ตัวเนี่ยครับทั้ง Pulsefire Haste กับ xm2 เนี่ยผมค่อนข้างชอบรูปทรงครับ แล้วก็คุณภาพของสินค้านะครับ endgamegear เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับ แล้วก็เป็นผู้นำทางเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยถือว่าใหม่มากๆนะครับ ทั้งเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เรื่องของการประมวลผลอะไรต่างๆเนี่ยจะมีแบรนด์เนี่ยครับเป็นเจ้าแรกนะครับ ตัว mouse นะครับจะมี 2 สีนะครับคือดำกับขาวนะครับ แล้วก็นี่เป็นหน้าตาของตัว mouse นะครับรูปทรงเหมือนเดิมเลยนะครับ รูปทรงเหมือนเดิมเลย เพียงแค่ทำเป็นเวอร์ชันไร้สายนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับ นี่ครับหัวเป็น Type C นะครับ ด้านล่างครับดูให้ดีๆนะครับ เป็น feet mouse นะครับ เหมือนของ Fanatec เลย แล้วก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งครับที่เป็น feet mouse ขนาดใหญ่นะครับ คือตอนเนี้ยเขาจะให้ตามความเข้าใจของผมนะครับ เขาจะให้ feet mouse มา 2 ชุดนะครับ คือแบบเล็กนะครับ แบบเล็กแล้วก็แบบใหญ่ครับ บนล่างชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหัว Type C นะครับ แล้วก็เป็น dongle ขยายสัญญาณนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเสียบสายเล่นนะครับ สายก็ไม่ลากพื้นครับ หัวตรงนี้จะเชิดขึ้นนะครับ คุณสมบัติเด่นๆนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าสร้างมาเพื่อการแข่งขันเลยนะครับ ก็จะใช้เซ็นเซอร์ตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเขาบอกประมาณ 63 กรัมนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเขาทำเป็นไร้สายเนี่ยแทนที่น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆแล้วน้ำหนักลดลงกว่าเดิมนะครับ ลดลงกว่าตัว XM1R นะครับ ลดลงประมาณ 7 กรัมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ครับ PixArt 3395 นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับ mouse ไร้สายทั่วไปเขาจะใช้ PixArt 3370 นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยใช้เป็น Dual Core MCU นะครับ ก็คือการประมวลผลนะเป็น 2 ทางนะครับเนี่ยครับ Dual Core Wireless นะครับ คือมันจะมีการประมวลผลแยกกันครับ ตัวหนึ่งเนี่ยจะทำหน้าที่ประมวลผลเกี่ยวกับเซนเซอร์เนี่ย เวลาเราตวัด mouse ลาก mouse เนี่ย ตัวเนี้ยจะประมวลผลจุดนั้นครับ ส่วนอีกตัวเนี่ยจะประมวลผลเกี่ยวกับการส่งสัญญาณไร้สายนะครับ ซึ่งมันทำให้การทำงานเนี่ยไวขึ้น เพราะมันแยกการประมวลผลกันครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าใช้เซ็นเซอร์ตัวล่าสุดนะครับ สามารถเร่ง DPI ได้ถึง 26,000 ครับ แล้วก็ Lift Off Distance ต่ำสุดนะครับ คือ 1 มิลนะครับ แล้วก็ค่า IPS ครับ 650 ถือว่าสูงมากๆนะครับ เพราะว่า mouse ไร้สายทั่วไปอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ 450 นะครับ ก็คือเวลาเราสะบัด mouse อะไรเงี้ยเซนเซอร์มันจะทำงานไม่เพี้ยนนะครับ เพราะว่ามันมีการอ่านค่าที่สูงประมาณนั้นนะครับ แล้วตรงนี้ครับเขาบอกว่าสวิตช์เนี่ยเป็น Custom Kailh 8.0 นะครับ นั่นก็คือเอา Kailh 8.0 นั่นแหละมาปรับปรุงอะไรนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจะทำให้การส่งสัญญาณเนี่ยไวขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Scroll Wheel นะครับ หรือว่าตัวสวิตช์ด้านข้างเนี่ยก็ใช้ของ Kailh GM 2.0 นะครับ ก็จะสามารถทำให้คลิกได้ทนขึ้น พูดง่ายๆคือสวิตช์ต่างๆของ mouse ตัวเนี้ยจะมีความทนทานมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปครับ Hybrid Sketch Design นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้สเก็ตตัวไหนนะครับ แล้วก็เขาจะมีร่องให้แปะ feet mouse อยู่นะครับ ทั้งแบบเล็กนะครับ แล้วก็แบบใหญ่นะครับ สามารถเลือกได้ ถ้าถามความเห็นผมนะครับ 2 ตัวเนี่ยผมเดาว่าน่าจะทำงานแตกต่างกันนะครับ คือจะมี character ต่างกัน ตอนนี้ก็ต้องลองใช้จริงดูว่า feet mouse แบบไหนมันส่งผลยังไงครับ ต้องรอวางจำหน่ายจริงนะครับ ตรงนี้ครับเขาบอกว่าเขามีการส่งสัญญาณเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะส่งแบบเป็นดิจิตอลนะครับ แบบอนาล็อกเนี่ยมันจะทำให้ส่งสัญญาณไวขึ้น เขาให้เหตุผลประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นความสามารถคร่าวๆนะครับ PixArt 3395 ครับ เป็นเซ็นเซอร์ตัวล่าสุดนะครับ DPI ครับ 50 ถึง 26,000 นะครับ เพิ่มได้ทีละ 50 นะครับ ความเร่งอยู่ที่ 50G นะครับ Lift Off Distance เลือกได้ 2 ค่าครับ 1 กับ 2 นะครับ Tracking Speed ครับ 650 ถือว่าสูงมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ Dual Core นะครับ Polling Rate นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะครับ รูปทรงนะครับ เป็นทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าการจับเนี่ยเขาบอกว่าสร้างมาเพื่อการจับแบบ claw นะครับ แบบปาล์มก็ได้เหมือนกันนะครับ จริง ๆ ได้หมดแหละนะครับ แต่ถ้าจะสะดวกที่สุดน่าจะเป็นแบบ claw นะครับ แล้วก็เรื่องของไซส์นะครับจะประมาณ 122 นะครับ แล้วก็ mouse XM ครับ จุดเด่นเลยคือเรื่องของความกว้างนะครับ ก็กว้างถึง 66 นะครับ แล้วก็ส่วนที่จับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 55 ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ ตัว mouse มันจะออกแบนๆ กว้างๆ นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาครับ ใช้ของ Custom Kailh GM 8.0 ครับ รองรับการคลิกที่ประมาณ 80 ล้านคลิกนะครับเนี่ยครับ แล้วก็การส่งสัญญาณเนี่ยใช้ระบบอนาล็อกนะครับ มันจะทำให้เหมือนแบบกดปุ๊บ แล้วส่งสัญญาณปั๊บเลย มันจะส่งไวมากๆนะครับ ปุ่มต่างๆครับ มี 6 ปุ่มนะครับ ตรงนี้ครับ mouse ตรงคลิกตรง Scroll Wheel นะครับ ใช้ของ GM 2.0 ครับ รองรับการคลิกที่ 20 ล้านคลิกครับ เหมือนกับปุ่มด้านข้างครับ ใช้ของ GM 2.0 เหมือนกันนะครับ วัสดุเป็น ABS นะครับ แล้วก็ Dry Grip Coating คือมันจะมีการเคลือบที่ทำให้ผิวด้านๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ feet mouse นะครับเขาจะมี 2 ตัวมาให้นะครับ เขาจะติดตัวเล็กมาให้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยก็จะแยกมาให้แยกมาให้นะครับ แล้วก็น้ำหนักประมาณ 63 กรัม ผมถือว่า ค่อนข้างไปทางเบานะครับ ค่อนข้างไปทางเบาเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ครับสัญญาณ 2.4 นะครับ มี dongle ขยายสัญญาณมาให้นะครับ แล้วก็เป็นหัว Type C ครับ ชาร์จไวมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของ xm2 Wireless นะครับ ผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมรอตัวนี้ในเวอร์ชันไร้สายเหมือนกัน แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายนะครับ ตามที่เล่าไปนะครับ ซึ่งแบรนด์ endgamegear เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ เพจเทอร์เทียมนะครับ เพื่อนๆลอง search ใน Facebook ดูเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเปิดให้ pre-order วันนี้นะครับ 1 เมษายนนะครับ แล้วก็ราคา 3,990 บาทนะครับ สามารถส่งได้ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ก็รอติดตามกันแล้วกัน ส่วนตัวผมคนนึงแหละที่รอซื้ออยู่นะครับของตัวนี้ ก็มาเมาส์วันนี้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควร ถ้าเกิดมันไม่ใช่ข่าวในวันโกหกนะครับ April Fool Day นะครับ ก็ขอให้มันเป็นจริงนะครับ ข่าวสำหรับวันนี้ ก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ PPD Channel กับ xm2 Wireless ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ